วันที่ 5 มีนาคม 2568 สำนักข่าวต่างประเทศรายงานบรรยากาศสุดเดือดและชุลมุน เนื่องจากระหว่างการประชุมสภาของเซอร์เบีย เมื่อสสพรรคด้านฝ่ายค้านเกิดอาละวาดด้วยความไม่พอใจรัฐบาล มีการเป่านกหวีดออกมาเดินชูป้ายข้อความเซอร์เบียลุกขึ้นสู้เพื่อโค่นล้มระบอบนี้ และต่อมาเหตุการณ์ลุกลามเป็นความวุ่นวายค่ะ มีการขว้างปาไข่และขวดน้ำ รวมถึงยิงระเบิดควันจนเกิดควันฟุ้งกระจาย ส่งผลให้สมาชิกรัฐสภาอย่างน้อย 3 คนได้รับบาดเจ็บ ด้วย 1 รายอาการสาหัส โดยชนวนเหตุความรุนแรงมาจากฝ่ายค้าน ซึ่งไม่พอใจที่รัฐบาลยังคงเดินหน้าประชุมพิจารณากฎหมายใหม่ ทั้งที่ยังไม่ได้รับรองการลาออกของนายกรัฐมนตรีมิลอส วูเชวิชอย่างเป็นทางการ ซึ่งตามหลักการเมื่อผู้นำรัฐบาลลาออก รัฐสภาต้องรับรองการลาออกนั้นก่อน เพื่อให้มีผลตามกฎหมาย แต่รัฐบาลยังคงดำเนินการประชุมเพื่อพิจารณากฎหมายเพิ่มงบประมาณการศึกษา ทำให้ฝ่ายค้านมองว่าการประชุมครั้งนี้ผิดกฎหมาย และไม่มีอำนาจในการออกกฎหมายใหม่ ด้านประธานรัฐสภาออกมากล่าวโจมตีฝ่ายค้านว่าเป็นแก๊งก่อการร้าย โดยเหตุการณ์นี้สะท้อนถึงวิกฤตการเมืองที่รุนแรงขึ้นในเซอร์เบีย หลังจากที่รัฐบาลต้องเผชิญการประท้วงต่อต้านการทุจริตมาหลายเดือน ทำให้นายกรัฐมนตรีมิลอส วูเชวิชทนแรงกดดันไม่ไหว ประกาศลาออกตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่จนถึงตอนนี้สภาก็ยังไม่ได้รับรองการลาออกของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดปัจจุบันอย่างเป็นทางการค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN